A Technician Runstop นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันอีกแล้วครับ กับ คาลิเปอร์ RS2 นะครับ คาลิเปอร์ RS2 นะครับทำจาก วัสดุอลูมิเนียมนะครับ แต่ จะไม่เหมือนกับทาง RS1 คาลิเปอร์อลูมิเนียมตัวนี้ เกิดจากแท่งอลูมิเนียมก้อนนี้ครับ วัสดุคืออลูมิเนียม billet 6061T6 เราก็จะกัดงานะครับ จนเป็นฝา เหมือนอย่างนี้ นะครับ อันนี้เจาะลึกเจาะลึก เราก็มาดูลูกสูบข้างในนะครับ แน่นอนครับ ตัวนี้ RS2 ใหญ่กว่า RS1 อยู่แล้ว ลูกสูบนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 41.3 นะครับ เท่ากับอะไร เท่ากับ Fortuner นะครับ ตัว Prado ตัวเนี้ย คาลิเปอร์ตัวนี้เกิดมา ใช้กับพวกรถค่อนข้างใหญ่หรือ SUV ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็น้ำหนักตัวเขาเนี่ย ถึงจะเป็นอลูมิเนียมก็จริงนะครับ แต่น้ำหนักของเขา ไม่เบาเขาเป็น heavyweight ตัวนี้ น้ำหนักอยู่ประมาณ 3 โลนะครับคาลิเปอร์ตัวนี้ แต่แน่นอนครับ เพื่อความแข็งแรงเราลดน้ำหนักมากไม่ได้ มันต้องแข็งแรง ครับคาลิเปอร์ RS2 นะครับ ลูกสูบนะครับจะมี 4 ลูกครับ 1 2 3 4 นะครับ และขนาดไซส์ของเขาคือ 41.3 ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ไซส์ของเขาคือขนาดเท่าไหร่คือขนาดเท่ากับตัว Land Cruiser นะครับ เป็น Heavyweight นะครับ แน่นอนใหญ่กว่า RS1 แน่นอน ข้อดีของคาลิเปอร์ตัว RS2 นะครับ จริงๆคาลิเปอร์ RS2 เนี่ยมันเป็นคาลิเปอร์ที่ใช้กับรถ ขนาด ใหญ่นะครับCamry ขึ้นไป ตัวคาลิเปอร์ตัวนี้เนี่ยเราดีไซน์มาให้จับจานเบรกที่หนาแล้วก็โตนะครับ จานเบรกของเขาครับ ตัวนี้ดีไซน์มาให้ใช้ใหญ่ๆ ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ 380 400 มิลก็ยังใส่ได้นะครับ 380 เนี่ยคือไซส์ที่เหมาะของเขา และความหนาของจานเนี่ยจะอยู่ประมาณ 32-34 มิลนะครับ ตัวนี้ อันนี้เราดีไซน์มา ตัวนี้เป็นคาลิปเปอร์อย่างที่บอกครับ พอมันเป็นไซส์ใหญ่เนี่ยแรงกดเบรก ก็จะเยอะ ถ้าเทียบกับตัว RS1 ตัวนี้แรงกดเบรกเยอะกว่านะครับ แล้วก็แน่นอนน้ำหนักเขาบุกบึน หนักแน่น เพื่อมาตอบสนองกับการเบรกที่หนักหน่วงของรถที่ขนาดไซส์ใหญ่นะครับ สำหรับคาลิปเปอร์ตัวนี้นะครับ เราดีไซน์มาเนี่ยคือทรงเขาค่อนข้างใหญ่ที่เห็นเนี่ยครับ จานเล็กสุดที่จับเนี่ยประมาณ 280 แต่ถ้าเหมาะหรือสวยของเขานะครับไซส์355 มิลเนี่ยจะเป็นไซส์ที่สวยสวยกับของเขาเลย แต่แน่นอน เขาไม่ได้จับแค่ 300 355 นะครับ หรือ 330 เขาสามารถจับได้ใหญ่กว่านั้นอีกเป็น 380 หรือคมไปอีก เกือบ 400 มิล สามารถทำได้นะครับสำหรับคาลิปเปอร์ตัวนี้ สำหรับตัวคาลิปเปอร์ตัวนี้นะครับ Runstop เองครับดีไซน์มาเนี่ย แน่นอนเราดีไซน์แบบ common อยู่แล้วครับผ้าเบรกตัวนี้ที่เราสามารถใส่ได้เนี่ย1คาลิปเปอร์ผ้าเบรก Runstop แต่ตัวทดแทนเนี่ยคือผ้าเบรก Prado นะครับหรือผ้าเบรก Land Cruiser ตัวนี้ครับ คุณสามารถไปหาซื้อที่ไหนก็ได้ เกรดอะไรก็ได้ สามารถใส่เข้าไปได้เลย โดยไม่ต้องดัดแปลงนะครับสำหรับรุ่นนี้ อันนี้คือข้อดีของ RS2 นะครับ คาลิปเปอร์ไซส์นี้เนี่ยครับ ขนาดแม็กเนี่ยน่าจะสตาร์ท 16 นี่ก็หนักไปนิดนึง ประมาณ 17 นะครับ ถึง 18 เนี่ยกำลังสวย แต่แน่นอนด้วยว่าเขาสามารถจับจานใหญ่ได้เนี่ยเขาสามารถใส่แม็ก 20 ได้ 21 ได้ หรือใครจะใส่ 22 เนี่ย ตัวนี้ก็ยังพอใส่ได้ แต่มันจะดูโล่งๆนิดนึง แต่ให้สวยเนี่ยแม็ก 18 เนี่ยครับ สวยที่สุดเลยครับ คาลิปเปอร์ตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วตั้งแต่รถ mid-size อ่ะ Civic หรือเป็น Altis นะครับ สามารถใส่ได้ แต่แน่นอน ด้วยว่าตัวเขาใหญ่เนี่ย Camry Accord ใส่ก็สวย เขาเกิดมาเป็น 4 pot เนี่ย มันจะไม่เหมือน 6 pot นะครับ 6 pot อาจจะได้นุ่มนวลแต่อันเนี้ยอาจจะออกสไตล์เป็นญี่ปุ่น จึ๊กๆหน่อย racing racing หน่อย ถ้าคนใช้ 4 pot หรือคนใช้ 6 pot อยู่แล้วเนี่ย อยากได้ feel แบบจึ๊กๆเนี่ยครับ ตัวนี้อาจจะตอบโจทย์นะครับ ตัวนี้เป็น 4 pot big size ถ้าสนใจคาลิปเปอร์ตัวนี้นะครับ RS2 นะครับ สามารถติดต่อทาง Runstop หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้นะครับ